ไฮ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาเป็นอัปเกรด Titan TV Man นะครับนี่ร่างอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนมาเราจะไปโจมตีกับพวก Skibidi Toilet เอาเฮ้ยเต็มเฮ้ยไม่นะเพื่อนโอเคว่างละหนึ่งตำแหน่งมาฮะนี่เลยนะครับคนโอ้โหโคตรเท่นะครับร่างใหม่นะครับทุกคนของ ทีวีแมนนะครับฮ่าว่าแต่มีแค่สี่ skill เหรอเนี่ย skill ที่ห้าเฮ้ย skill ที่ห้าไม่มีจริงเหรอเพื่อนเออมีแค่สี่ skill นะครับอ่าอะไรละเพื่อนอะไรเล่านี่ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยอะไรเพื่อนวับวับวับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนี่แน่ อะไรนะเพื่อนนี่เป็นไง ulti ของฉันโคตรแรงเลยบอกนะเว้ยมาดิเฮ้ย skill ที่สามทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย skill ที่สามนี่แน่ต่อยนะครับ skill ที่สามคือต่อยมาดิเพื่อนนี่ต่อยต่อยอะไรนะเพื่อนต่อยนี่แน่นี่แน่เอออะไรนะเพื่อนฮ่ามานี่มานี่แกนั่นแหละเออแกนั่นแหละเพื่อนนี่เป็นไงโดนแสงหน้าจอของฉันแกจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ธรรมดาโอ้โหเรียบร้อยนะครับโคตรโหดเลยนะครับทุกคนส่วน skill ที่สี่คืออะไรเอ่ย skill ที่สี่ skill คือยิงตูมโอ้โห skill ที่สี่ก็โคตรแรงเลยนะครับทุกคนอ่านี่เลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับมา skill ที่สามหน่อยซิ skill ที่สามคือต่อยนะครับอะไรนะเพื่อนอะไรเล่านี่แน่เออเป็นไงล่ะ ulti ของฉันฮ่าฮ่าฉันบอกเลยว่าฉันพร้อมที่จะสู้กับพวกแกอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่ขอต่อยหน่อยขอขอต่อยหนึ่งทีเออขอต่อยหนึ่งทีนี่แน่มาแล้วเกิดมาใหม่แล้วนี่เอออย่างโหดนะครับ skill ที่สี่เดี๋ยวผมพร้อมจะยิงนะครับผมจะยิงตัวนี้ก่อนไปไหนเพื่อนเอาชึบ ยิงยิงยิงตูมโอ้โหอย่างแรงเลยนะครับเออ skill ที่หนึ่งก็คือ warp นะครับมาผมจะ warp หายตัวหามันหน่อยอาชึบหายตัวหายตัวหายตัวมาแล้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 วอาชึบนี่จะหนีไปไหนจ้าฉันมาแล้วเพื่อนฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนนี่แน่เฮ้ยมาแล้วทุกคนมันมาแล้วนี่ไงขอนี่ขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยนี่อย่างโหดนะครับงั้นเจอ skill ที่สี่หน่อย skill ที่สี่พร้อมยิงจะหนีไปไหนตูมโอ้ยไม่โดนไม่โดนมันมีตัวนี้นะครับผมมันยิงผมอยู่ไอตัวนี่โอ้ยจะทำอะไรฉันเลยมานี่เอ้ยอ้าวผมเรียบร้อยนะครับผมไม่รอดเฮ้ยโอ้ยลืมดูเลือดตัวเองนะครับโดนมันต่อยจนเลือดหมดเลยว่าแต่ตอนนี้ยังเป็นได้อยู่ขอไปเป็นหน่อยระดับไททันของเราอะไรละเพื่อนอะไรเล่านี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยฮ่ามาถึงบ้านเลยเหรอเนี่ยไอ้พวกนี้บังอาจมากมาบุกบ้านของฉันฉันคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่ง Skibidi Toilet มาแล้วทุกคนผมขอยิง ulti ใส่มันหน่อยยิงตูมเออบินมาแล้วบินมาแล้วเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมันบินมาแล้วมาแล้วมาเรียบร้อยลงมาเพื่อนลงมานี่ลงมานี่อะไรเล่าลงมานี่เอ้ยบอกได้เลยนะครับว่าโคตรแรงนะครับอยู่ไหน Skibidi Toilet ขอต่อยหนึ่งทีนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวฉันจะ warp ไปหาแกฉันจะ warp ไปหาแกเพื่อนฉันมาแล้วฉันมาแล้วเพื่อนเอออย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวตู้มเอ้ยกลัวแล้วเหรอนี่แน่เป็นไงยังไงโดนไหมเอ่ยโดนไม่โดนโดนไม่โดนนี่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 แน่นี่แน่โดนไหมอ้าวไม่โดนฮะทุกคนน่าจะไม่ถึงแน่เลยนะครับเอออย่าทำอะไรฉันเลยผมไล่นะครับเนี่ยไล่ไปเลยอะไรล่ะอะไรเล่า บอกเลยนะครับว่าอย่างโหดนะครับอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนบ้างไอ้พวกนี่ไงเจอแล้วทุกคนมันเป็นปรสิตนะครับอ่านี่ไงเก็บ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 โอ้ยโอ้โหแสงหน้าจอเลยปะเนี่ยโคตรแสบตาเลยเอ้ยนี่นี่พร้อมที่จะต่อยไว้พร้อมที่จะต่อยมาดิมาดิพร้อมที่จะต่อยนี่แน่นี่แน่บินไปไหนจ้าจะบินไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมาบินนะทุกคนเตรียมพร้อมที่จะยิงตูมโอ้ยอย่างแรงเลยนะครับเอออะไรเล่านี่เก็บสองเก็บสองไปเอ่ยนี่แน่เรียบร้อยนะครับโอ้อย่างโหดนะครับพร้อมที่จะต่อยต่อยนี่แน่โอ้ยต่อยที่เกือบตายนะครับนี่แน่ผมสามารถ warp ได้นะครับเดี๋ยวจะ warp ไปหามันหน่อยอยู่ไหนเอ่ยเออตอนนี้ทีวีมาเยือนแล้วพวกแกเตรียมรับมือให้ดี <laughs> อยู่ไหนไอ้พวกทีวีตัวเล็กอยู่ไหนนี่แน่ต่อยต่อยนี่แน่ต่อยเอออยู่ไหนเอ่ยโอ้โหทุกคนมันเกิดไม่ทันเลยครับโอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยฉันหนีแล้วฉันหนีดีกว่าจะไปไหนจ้านี่แน่นี่แน่เกิดใหม่ก็โดนนะครับบอกเลยครับว่าเกิดใหม่ก็โดนเกิดใหม่ก็โดนเออนี่นี่ต่อยต่อยโอ้อย่างโหนะครับนี่ต่อยหมุนแล้วก็ต่อยโอ้โหทุกคนฝั่ง skibidi toilet แทบจะยกยกธงขาวโอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วจะไปไหนจ้าเตรียมพร้อมที่จะยิงเตรียมพร้อมนี่นะเอออะไรละเพื่อนอะไรละเพื่อนอ่ะจะกระโดดทำไมจะกระโดดทำไมเราเออนี่ลายต่อไปก็คือแกนะเพื่อนนี่ ยิงยิงยิงเออเรียบร้อยนะครับอยู่ไหนอยู่ไหนตู้มนี่อย่างโหดโอ้ทุกคนผมโดนรุมครับตอนนี้ warp ก่อน warp ก่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เองเอาหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหทุกคนบินอ่ะมันบินหนีผมเฮ้ยฉันยอมเลยทำอะไรฉันเลยจะบินหนีไปไหนจ๊ะจะบินหนีไปไหนจะบินหนีไปไหนนี่แน่นี่แน่โดนโดนอ่ายังไงเอ่ยยังไงจะโดนหนีไปไหนเออเรียบร้อยนะครับไอตัวนี้ทุกคนมันยิงผมว่ะเฮ้ยไม่มีใครช่วยเลยช่วยหน่อยเพื่อนๆนี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยต่อยนี่แน่ต่อยเฮ้ยต่อยหน่อยต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยหนึ่งทีขอโอ้ยทุกคนมันบินหนีผมอุ้ยมันอยู่ด้านบนครับมันอยู่ด้านบนได้เลยเพื่อนเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะยิงหน่อยถึงไหมด้านบนถึงไหมตู้มนี่โดนด้วยโดนด้วยเอออะไรนะเพื่อนอะไรเราอะไรไอตัวเล็กนี่แน่ตัวเล็กอะไรนี่ลายต่อมาก็คือแกนะเพื่อนมานี่มานี่มานี่นี่แน่ อย่างโหดนะครับเอาชึบนี่ warp ก่อน warp ก่อนแต่อยู่ด้านหลังมันนะครับมันบินทุกคนมันบินแล้วมันบินหนีจะบินไปไหนถ้าจะบินไปไหนนี่ตู้มเอามันเกิดใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยขอต่อยหนึ่งทีแต่ว่าเลือดผมจะหมดแล้วทุกคนตอนนี้ตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยกระโดดหนีกระโดดหนีกระโดดไปไหนจ้ากระโดดไปไหนกระโดดไปไหนนี่นี่ขอต่อยหนึ่งทีขอต่อยหนึ่งทีคือนี่นี่ตีคาบ้านเลยนี่ไอ้พวกปรสิตนิสัยไม่ดีแกบังอาจมากที่จะมาสู้กับฉันนี่คิดผิดแล้วเพื่อนที่นายจะสู้กับฉันนายคิดผิดแล้วเพื่อนเออนี่แน่ <laughs> ยังไงเออนี่ปล่อยแสงทีวีได้เลยครับทุกคนโหเกิดมาก็ตายนะครับไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับทุกคนต่อยไปหนึ่งทีโอ้ยฉันยอมแล้วเพื่อนอย่าทำอะไรฉันเลยมันบินไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยฉันบินหนีแล้วเพื่อน ทุกคนมันบินหนีเออบินตามฉันตามเองเพื่อนเอออะไรแล้วขอยิงตุ้มตุ้มเออไม่โดนมาไม่โดนไม่โดนต้องเจอแสงทีวีผมหน่อยนี่เรียบร้อยนะครับโอ้โหอย่างโกนะครับไอตัวนี้อะไรแล้วเพื่อนอะไรเล่าตุ้มตุ้มนี่นะโอ้ยแต่ว่าผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ยอย่างมันเลยนะครับตัวนี้วิ่งไล่ฆ่าอย่างโหดนะครับโอ้จน skibidi toilet เกิดไม่ทันเลย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบินได้เราไม่มีเครื่องบินนะครับเราก็ได้แต่เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดี๋ยวผมขอยิงนี้หน่อยจะแรงหรือไม่ขอยิงไปหน่อยสิถึงไหมเอ่ยถึงไหมยิงตูมโอ้ยอย่างแรงเลยนะครับอ่า warp มาแล้วจ้า warp มาแล้วจ้านี่แน่ รีบหนีซะดีถ้าไม่รีบหนีบอกเลยนะครับว่าตายแน่นอนนี่เออเรียบร้อยไปเกิดใหม่ซะไปเกิดใหม่นี่แน่เฮ้ยทุกคนมันยิงผมนี่แน่โอ้ยขอบินหนีก่อนขอบินหนีก่อนจะบินหนีไปไหนมานี่มานี่ลายต่อไปก็คือแกลายต่อไปก็คือแกนี่แน่เรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมที่จะยิงนะครับหน่วยยิงพอโอ้ยจะขอบินหนีก่อนจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมานี่มานี่จะบินแล้วมันบินหนีแล้วมันบินหนีแล้วเฮ้ยหน่อยแน่แกบินหนีฉันเหรอบินบินหนีนี่แน่เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงผมไม่สามารถบินได้โอ้ยฉันไล่มันเองเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้จัดการไอ้พวกลูกน้อง skibidi ทั้งหมดเลยได้เลยเพื่อนนี่แน่เดี๋ยวจัดการให้ไอ้พวกลูกน้อง skibidi toilet เกิดไม่ทันเลยนะครับขอยิงหน่อยทดสอบหน่อยครับว่ายิงแรงขนาดไหนมาได้ยิงมาแลกยิงมายิงกลับไม่โกงเออแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อยมาแล้วทุกคนมันเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วมันเกิดมาแล้วนี่แน่จะบินไปไหนจ้าจะบินไปไหนนี่แน่เอาติดแสงไปกินนี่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 เอ้ยทุกคนมันบินหนีอ่ะเฮ้ยโอ้ยจะยอมแล้วบินมาฮ่าบินมาก็ตกอยู่ด้านหน้านี่เองนี่แน่เรียบร้อยเอ้ายังเรียบร้อยนี่หว่าขอต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหอย่างโหดนะครับอ่านี่ไงบินไปไหนบินไปไหนเฮ้ยมันบินหนีเพื่อนมันบินหนีอ่าแต่มันคิดว่าน่าจะไม่ถึงด้านบนเรียบร้อยฮ่าลงมาข้างล่างก็เสร็จสิจ๊ะก็เสร็จสิจ๊ะแบบนี้เกิดมาใหม่ก็เตรียมพร้อมเลยตัดเลือดไปก่อนก่อนที่มันจะบินหนีตัดเลือดนี่แน่ตัดเลือดแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับโอ้โหไอคนนี้ไม่ได้เกิดเลยโอ้ยปล่อยให้ฉันเกิดบ้างอย่าเพิ่งคุมกำเนิดฉันได้ไหมนี่คนมันจะเกิดไม่ต้องคุมกำเนิดมันก็เกิดได้เอออย่างสุดเลยนี่แน่นี่แน่โอ้โหโคตรมันนะครับนี่ไอตัว speaker ปรสิตไม่สามารถบินหนีไปได้นะครับบินหนีแล้วไม่บินแล้วเดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมามันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว จะบินหนีไปไหนจ้าจะบินหนีไปไหนเออนี่ไงอะไรล่ะอะไรล่ะเพื่อนนี่ไงยังไม่ได้บินหนีนะครับผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะโดนยับยับครับนี่ฝั่งนี้น่าจะโดนยับยับเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่านี่แน่นี่แน่ยังไม่ได้บินหนีหรอกบินหนีก็ไม่พ้นนะครับอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยปรสิตปรสิตอยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนขอต่อยหนึ่งทีเอออย่างโหดนะครับนี่เกิดมาสองก็เตรียมพร้อมเลยเพื่อนนายไม่ได้บินหนีไปไหนหรอกเพื่อนฉันบอกเลยว่าเฮ้ยโอ้ยฉันกลัวแล้วจะทำอะไรฉันเลยโอ้ยไอ้พวกนี้อย่างโหดเฮ้ยโอ้โหทุกคนมันเกิดไม่ทันเลยนี่แน่นี่แน่คุมกำเนิดมันไว้อย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิดนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยไปไหนจะไปไหนจ้านี่แน่เอาแสงไปกินอ่า รอดไม่รอดโอ้ยฉันยอมแล้วจะขอยกโถขาวแก๊ง skibidi ช่วยฉันทีตอนนี้ฉันไม่รอดแล้วโอ้โหตรงนี้เก็บคิวคนมานะครับมันบินหนีทุกคนเฮ้ยมันบินหนีไปแล้วบินหนีไปแล้วอาจึ๊บนี่ไอตัวถัดมาคือแกเพื่อนฉันไม่ให้แกบินหนีไปไหนหรอกนะเออยังโหนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้บินหรอกถ้าผมยังอยู่เออเอ้ยบินหนีแล้วเพื่อนไปเก็บมันหน่อยได้เลยเพื่อนฉันจะช่วยเก็บมันเองไปเก็บมันเลยเพื่อนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เออเกิดมาก็ต้องมาโดนมารับใช้กรรมก่อนแกใช่ไหมที่ควบคุมปรสิตใส่ฉันนี่ฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ยอมหรอกโอ้โหอย่างโหดนะครับเออบินก็หนีบินหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่ามันบินได้ระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับมันก็ต้องตกลงมาก่อนอะจึบอะจึบนี่เออเกิดมาใหม่เรื่อยๆเกิดมาใหม่เรื่อยๆไปไหนไปไหนจ้ามาแล้วมาแล้วอ่าเตรียมพร้อมนะเพื่อนเอ้ยตายด้านบนเลยครับเอออะไรแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่บินดิบินไปดีบินไปดีฮ่าฮ่าเป็นไงกองทัพของพวกเราได้เวลาล้างแค้นมันแล้วเฮ้ยล้างแค้นโคตรมันนะครับล้างแค้นมันนี่แน่ต่อยต่อยไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะไปไหนต่อยสองทีครับ บอกเลยนะครับว่าต่อยสองทีครับไปไหนจะไปไหนจ๊ะจะไปไหน จะไปไหนเออต่อยสองทีนะครับโอ้โหอย่างเดือดผมบอกเลยถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ได้เกิดนะฮะทุกคนอ่ะอยู่ไหนอะไรเล่าอะไรเพื่อนในแน่หมุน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 แล้วก็หมุนนะครับอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหอย่างโหดนะครับโอ้ว่าแต่ฝั่งนี้น่าจะยอมแล้วทุกคนผมว่านะมันน่าจะยกธงแล้วผมมี damage เท่าไหร่โอ้โหได้ kill ทั้งหมดสามหมื่นเอ็ดนะครับเฮ้ยมันไม่เกิดมาใหม่แล้วทุกคนเนี่ยจะเกิดมาใหม่ฉันก็ไม่ไหวอยู่ดีอะเพื่อนใครก็ได้ช่วยฉันทีอ่ามันบินแล้วมันบินแล้วผมว่ามันนะเดี๋ยวมันก็หล่นลงมามาแล้วเพื่อนเปิดรออ่าไม่ได้เปิดดีกว่าอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เอง ไม่ได้เปิดหรอกจ้านี่แน่เกิดมาใหม่เลยพร้อมที่จะรับ damage ไหมเอ่ยเฮ้ยโอ้โหเกิดไม่ทันถอยก่อนพวกเราให้พวกมันได้เกิดบ้างสงสารมันบ้างเถอะนะโอเคงั้นฉันจะกลับบ้านก่อนนะเพื่อนอ่าอ่ะยังไงเพื่อนยังไงเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านเพื่อนบินดิบินบินเลยเออบินแล้วบินแล้วเออโอเคให้มันบินก่อนนะครับเดี๋ยวให้โอกาสมันตั้งหลักก่อนอ่ายังไงเพื่อนนี่ไงอ่าตัดเลือดตัดเลือดนี่แน่ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยไหวไหมไหวไหมไม่ไหวอยู่ดีนะครับอะไรไอตัวเล็กเฮ้ยตัวเล็กนี่น่ารำคาญชิบหายเลยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยนะตัวเล็กไอตัวเล็กนี่เรียบร้อยนะครับโอ้โหถือว่า ตัวที่เก่งที่สุดตอนนี้นะครับก็คืออัปเกรด Titan TV Man ไปเลยโอ้โหสามารถคุมกำเนิดของ skibidi ได้เป็นอย่างดีนะครับเกิดแทบไม่ทันนะครับอ่าเอาเป็นว่านี่เลยนะครับคนก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนอ่าวันนี้เราก็เอาชนะ skibidi ได้ง่ายมากๆเลยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบาย